หลุยส์ เดลาฟวนเต้กุนซือทีมชาติสเปนตัดสินใจจับนักเตะบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดแยกกลุ่มซ้อมเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น หลังผู้เล่นจากทั้งสองทีมมีปัญหากันในศึกเอลกลาซิโกที่ทัพเจ้าบุญทุ่มชนะราชันชุดขาว2-1 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยในเกมดังกล่าวมีเหตุการณ์ที่กาบีกองกลางดาวรุ่งทัพอาซุกาน่าไปเล่นนอกเกมใส่ดานี่เซบายอสนักเตะโลสบังโกสซึ่งหลังจบเกมมีนักเตะของเรอัลมาดริดติดต่อไปหานักเตะบาร์เซโลนาเพื่อให้ตักเตือนแข้งดาวรุ่งรายนี้ด้วย ล่าสุดเอลชิริงกิโตสื่อในสเปนรายงานว่าผู้เล่นจากทั้งสองของทีมถูกเรียกตัวติดทัพกระทิงดุโดยฝั่งบาซ่ามีผู้เล่นติดธงได้แก่กาบีและอเลคันโดบันเดขณะที่เรอัลมาดริดมีเซบายอส ดานี่กาบาคันและนาโช นอกจากนี้นักเตะจากทั้งสองทีมถูกหลุยส์เดลาฟวนเต้จับซ้อมแบบแยกกลุ่มเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะมีความเป็นไปได้ที่นักเตะจากทั้งสองสโมสรจะยังอารมณ์ค้างอยู่จากศึกเอลกลาซิโกที่ผ่านมาสำหรับทีมชาติสเปนจะทำศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือกโดยการเปิดบ้านดวลกับนอร์เวย์ในวันเสาร์ที่ 25 มีนาคม 2566 ต่อด้วยบุกไปเยือนสกอตแลนด์ในวันที่ 28 มีนาคม 2566